อ่า นี่มาแล้วครับ นี่ตัวนี้จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า คือตัวรุ่นมันจะเขียนว่ารุ่น M สิบหก นะครับผม หรือว่าเป็นปืนหรือเปล่านะครับ ชื่อรุ่นอย่างกับปืน M สิบหก เลยนะครับ Wireless Microphone ตัวนี้ยังซีลพลาสติกมาอยู่เลยนะนะครับ เหมาะกับ Vlog นะครับ Interview แล้วก็ Live Show นะครับผม ด้านหลังก็จะมีบอกสเปคนะครับ Ultra Low Latency นะครับผมก็คือมีค่าความ delay ที่มันต่ำมากๆเลยนะครับ Smart Noise อ่า Cancellation นะครับ ก็คืออ่าเป็นเหมือนกับใช้ เอ ไอ ในการ control ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับผม Sound and Picture Synchronization ก็คือการ sync ภาพและเสียงนะครับให้ตรงกันนะครับ Real Time Sound Reception ก็เป็นการรับเสียงนะครับที่ การรับเสียงแบบ Real Time นะครับผม Long Time Working ตรงนี้ก็คือใช้งานได้ยาวนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูสเปคทีนึงว่าตัวนี้เขาใช้ ทำงานได้กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนี่ก็โอเคแล้วรู้สึกว่าผ่านหูผ่านตาไว้ว่าประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ Tiny and Portable นะครับ ก็คือมีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ ไปแกะดูด้านในเลยอยากเห็นแล้ว ลักษณะของกล่องเนี่ยก็ทำมาคล้ายๆกันหมดเลยนะ ไอ้พวกไมโครโฟน wireless แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะรวมมิตรมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เออ มันเหมือนกันหมดเลยนะ พวกกล่องอะไรพวกนี้นะครับ ช่วยดึงออกตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่วยปิ้ง อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้ คือสเปคมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ ก็คือจะมีเป็นกล่องวางแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสายชาร์จอะนะ เอาออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะลืม มีมาเส้นเดียวนะครับ สายชาร์จ อ่า เป็น Type C แล้วนะครับผม อ่า อันนี้เป็น เป็นตัวรับนะครับ เป็นตัวรับ Type C แบบนี้ อ่า มีพลาสติกออกมาตรงนี้นะครับ แกะได้เลย ชูแวบ อืม ออกมาแล้ว ชูแวบ นี่สองด้านนะครับ แกะมาทำไมเนี่ย <laughs> กันมันเป็นรอยเหรอนะครับ ประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ต Type C สำหรับเสียบชาร์จกับโทรศัพท์ในเวลาที่ไลฟ์สดนะครับ เราต้องการเสียบชาร์จแบตไปด้วยนะครับ นี้ก็จะมีเป็นช่องสัญญาณ อ่า เป็นอาจจะเป็นไฟให้ดูนะครับ อ่า มาดูตัวไมโครโฟน อ่า ดูตัวไมโครโฟนนะครับ เป็นที่หนีบแบบนี้นะครับ ล็อกแน่นดีนะ เวลาที่หนีบที่เป็นแบบนี้นะครับ จะล็อกแน่นมากนะครับ สวิตช์อยู่ด้านหลังนี้นะครับ windproof มาก็เป็นตัวรับเสียงนี้อยู่ด้านในนี้นะครับ ด้านในนี้ อ่า ตรงนี้แกะออกได้เลย ช่วยมา น่าจะมีตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีไฟแสดงสถานะเล็กๆอยู่ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีไฟตอนชาร์จหรือเปล่านะ เออ ไฟแสดงสถานะตอนชาร์จหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่ชาร์จ รูปลักษณ์หน้าตาสวยดีนะครับ ผมแปลกกว่าที่เราเคยเห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้มีคู่มือนะ เดี๋ยวมาดูคู่มือกันนิดหนึ่งนะครับ User Manual นะครับ ก็จะเป็นบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ดูรายละเอียดแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าแต่ละอย่างนั้นคืออะไรบ้างนะครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนหน้านี้เป็นภาษาอังกฤษ อ่าตัวนี้นะครับ เวลาเสียบชาร์จนะครับ ก็จะเป็นไฟแดงค้างแบบนี้นะครับ อ่าถ้าชาร์จอยู่นะ ก็ใช้เวลาชาร์จน่าจะหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ และเวลาชาร์จพอเต็มแล้วนะครับ เขาก็ไฟก็จะดับไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมารอดูเวลามันเต็มกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เวลาที่ชาร์จเต็มแล้วไฟมันจะดับไปแบบนี้นะนี่นะครับ อันนี้ก็คือเสียบชาร์จอยู่นะครับ เปิดสวิตช์เสียบชาร์จอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเต็มแล้วนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าอ่าแบตเตอรี่จากในตัวมันน่ะ ที่โรงงานน่ะเขามันมันชาร์จมาเท่าไหร่นะครับ ก็ชาร์จประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เห็นในสเปคก็บอกว่าอยู่ใช้ได้ถึงหกถึงสิบชั่วโมงนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบระยะให้ดูนะครับ กับไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม สิบหก ตัวนี้นะนะครับ หน้าตาของกล่องหน้าตาของไมค์จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบระยะให้ดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า น่าจะประมาณ สามสิบ สี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรได้นะครับ จากจุดกล้องมาถึงตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบไมโครโฟน ทดสอบ ทดสอบระยะไมโครโฟน รุ่น เอ็ม สิบหก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเสียงนะครับที่บันทึกจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านแอป Open Camera นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนอะไรเลย ใช้ไมโครโฟนของของโทรศัพท์เลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีเสียงลมนะครับ แล้วก็จะมีเสียงรถทางด้านนอกนะครับ จะได้ยินอยู่ แล้วก็เสียงลมธรรมชาติทางรอบๆบ้านด้วยที่แบบพัดผ่านต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้ยินชัดเลยต่อไปก็จะมาใส่ไมโครโฟนตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าพอใส่ไมโครโฟนแล้วนะครับ ก็มาเซตการตั้งค่าเปิดปิดการตัดเสียงรบกวนแล้ว mute เสียงให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันกดว่ามันกดอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผม
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไมโครโฟนตัวนี้นะนะครับ เนี่ยก๊อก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 นะครับ ถ้าเราเปิดในในลำดับแรกเลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะ จะขึ้นเป็นไฟสีฟ้านะครับ ซึ่งหมายความว่าอ่าทำงานนะครับ ในโหมดตัดเสียงรบกวนด้วย เอ ไอ นะครับ ด้วยด้วยด้วยตัวไมค์กับตัวรับของเขานะครับ ก็จะทำการตัดเสียงรบกวนให้อัตโนมัติอ่านะครับ ถ้าเรากด หนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการมิวเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ กดทางด้านหลังนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง
กดครั้งที่สองเนี่ยนะครับ จะเป็นการทำงานแบบ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะนะครับ สังเกตฟังเสียงรอบๆข้างให้ดีนะครับ เป็นขึ้นเป็นไฟสีถ้าขึ้นเป็นไฟสีแดงแบบนี้นะ ก็คือเขาจะไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งซ้ำไปเนี่ย มันก็จะไปมิวเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดที่ดูนะครับ กดกับกดเพื่อกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งอ่ะนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานปกติ แต่มันจะไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยกดทีละครั้งทีละครั้งวนไปเงี้ยมันก็จะวนไปงี้ เวลาที่มันมิวเสียงนะครับ ไฟมันจะกระพริบ แต่ว่ากระพริบช้าๆนะครับ จะกระพริบแดงสลับน้ำเงินกระพริบแบบช้าๆนะครับ แต่ถ้า อ่า ต้องการจะให้มันกลับไปตัดเสียงรบกวนเหมือนเดิมนะ กดสองครั้งนะครับ กด double click นะครับ กดสองครั้งติดกันนะครับ หนึ่ง สอง อ่า ตอนนี้ก็กลับมาเป็นไฟสีฟ้าแล้วนะครับ กดสองครั้งติดกันนะครับ ซึ่งก็จะทำงานตัดเสียงรบกวน สังเกตเสียงมันจะต่างกันนะ ตอนที่ตัด ตอนที่ระบบตัดเสียงรบกวนทำงานเนี่ยนะครับ กับตอนที่มันไม่ทำงานเสียงค่อนข้างต่างกันทีเดียวนะครับ แต่ผมแต่ถามว่าตัวเนี้ย ผมว่าเสียงนะครับ เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ย ผมว่าทำได้ดีทีเดียวนะ ผมว่าเสียงค่อนข้างดีอ่ะ มีเสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงกลางนี่ค่อนข้างครบนะครับ ครบทีเดียวเลย แล้วก็มี dynamic เสียงที่ที่ชัดนะครับ คือตัวตัวน้ำเสียงอ่ะ ตัวเนื้อเสียงมันมาเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูว่าไมโครโฟน wireless แต่ละตัวเนี่ย เวลาที่บันทึกเสียงแล้วเนี่ย เวลามาดูไอ้ตัว wave นะครับ ตัวสัญญาณเสียงที่เข้ามาบันทึกเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวไหนดีไม่ดี ตัวไหนมาเวอร์ ตัวไหนมาเบาอะไรแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยเสียงดีนะครับ แล้วก็คุณอ่าตัวตัวเนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างครบค่อนข้างเต็มนะครับ ไม่ไม่บางนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำ Echo ไม่ได้นะตัวนี้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเลือกตัดเสียงรบกวนได้กับกับไม่ตัดก็ได้ เออผมว่ามันก็ดีนะ บางครั้งเวลาเราอยู่ในที่ที่เราแน่ใจว่าคือห้องเก็บเสียงเงียบๆเนี่ย เราไม่ต้องใช้การตัดเสียงรบกวนเนี่ย เราจะได้เนื้อเสียงจะได้คุณภาพของเสียงในการลงเสียงในการบรรยายสคริปต์อะไรสักอย่างเนี้ย จะได้เสียงที่ดีเลยนะครับ เสียงแบบเทียบเท่าแบบพวกไมค์คอนเดนเซอร์ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องเก็บเสียงดีๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องออก outdoor นอกสถานที่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกแบบให้มันตัดเสียงรบกวนนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ clear noise อะไรต่างๆออกไปได้ แต่ว่าคุณภาพเสียงของคนพูดเนี่ยอาจจะถูกบี้บี้ลงไปบ้างในบางช่วง ซึ่งมันจะต้องทำงานหนักในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ คนที่ใช้พวกแอปโปรแกรมในการ reduce noise ต่างๆ น่าจะรู้ดีว่าเออเวลาที่มันไปใช้โปรแกรมใช้แอปตัดเสียงรบกวนแล้วเนี่ย เสียงต้นฉบับของคนพูดอ่ะมันมันเหมือนคนเป็นหวัดอะไรเงี้ยเหมือนขึ้นนาสิก หรือว่าเสียงเหมือนแบบดำน้ำบวมแบมๆไปบ้างนะครับ บางจังหวะนะแต่บางจังหวะก็ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันรื่นหูมันสบายหูดีไม่งั้นมันเสียงลมเข้าบ้างเสียงนกเสียงจิ้งหรีดอะไรเงี้ยบางทีพวกนั้นจะ ถ้าเกิดว่ามันเราไม่ตัดเสียงพูดออกไปพวกนั้นเสียงมันจะเข้ามาเต็มๆเลยแล้วฟังแล้วมันจะน่ารำคาญมากนะครับทำให้คนที่ฟังคลิปของเรานั้นไม่ลื่นหูฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเออไม่อยากฟังต่ออะไรเงี้ยมันน่ารำคาญนะครับก็การใช้งานก็ประมาณนี้ครับแล้วก็คุณภาพเสียงก็เนี่ยให้ดูประมาณนี้นะครับว่าเออเสียงมันเนื้อเสียงมันดีนะครับคุณภาพเสียงดีมี dynamic มีทุ้มแหลมอะไรชัดค่อนข้างชัดเจนนะครับผม
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาลองทดสอบเปิดใช้งานให้ดูนะครับถ้าปกติแล้วอย่างเครื่องนี้ Samsung เนี่ยนะครับ เออมันจะใช้งานได้เลยนะเราเสียบปุ๊บเนี่ย ไฟมันจะขึ้นเลยเห็นไหมครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดไมค์นะไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ เห็นไหม พอเราเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ยกดแช่ไว้นะครับสามวินะครับ อ่าติดแล้วอ่าไฟติดแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะ หยุดกระพริบมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าทั้งคู่นะครับ กลายเป็นสีฟ้าทั้งคู่ถ้าไฟไม่ไม่กระมีไม่ไม่กระพริบเนี่ยแสดงว่ามัน มันมันเจอกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสีฟ้าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับ แต่ถ้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้ายังไม่ได้เปิดไมค์อันนี้กระพริบใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งคือสมมติว่าตัวนี้เสียบไม่ดีนะครับเสียบไม่ดีหรือว่ามีปัญหาเนี่ย มันไม่เจอเนี่ยตัวนี้จะกระพริบแทนครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับเช่นว่าสมมุติว่าผมหลุดตัวนี้หลุดนะฮะหรือว่าอันนี้แบตหมดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า สมมติปุ๊บ ตัวนี้ไม่ได้เสียบแล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้เสียบปุ๊บเนี่ยอันนี้จะกระพริบแทน อ่ากระพริบจะจะกระพริบทีหน่อยนะครับจะกระพริบทีหน่อยไม่เหมือนกับการกระพริบแบบ อ่าแบบมิ้วเสียงนะเป็นการกระพริบแบบถี่ขึ้นนะเห็นไหมครับ อ่า ถ้าของใครเสียบแล้วไฟไฟที่ตัวรับขึ้นเลยก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ขึ้นนะก็ต้องเข้าไปที่ตั้งค่านะครับเข้าไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับจากนั้นเลื่อนไปเจอที่อ่าเกี่ยวกับ โอ ที จี อ่ะนะครับเราจะต้องไปเปิดใช้งาน โอ ที จี นะครับมันถึงจะไฟตรงนี้ถึงจะติดถึงจะใช้งานได้นะครับ ปุ๊บนะถ้าอย่างถ้าเสียบแล้วไฟติดแบบนี้เลยก็ใช้งานได้เลยนะครับผม มันจะมีบางรุ่นนะพวก Oppo นะครับอย่างของผม Realme เนี่ยนะครับต้องไปเปิด โอ ที จี ด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายที่ว่าตัวนี้มันใช้กับกล้องหลักผมไม่ได้นะเออเสียดายที่ว่ามันใช้กับกล้องหลักผมไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องของ Realme หก Pro ของผมเนี่ยโหมันดีมากอะเสียดายนะครับ มันผมแบบมีเลนส์เป็นเลนส์ ultra wide มีหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้แล้วก็ในโหมด เอช ดี อาร์ อะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีมีโหมดกันสั่นอะไรเนี้ยทำทำได้ดีแต่ว่ามันไม่สามารถใช้กล้องหลักได้แต่ว่าที่อัดตัวเนี้ยนะครับเวลาที่อัดตอนที่บันทึกอะทดสอบระยะกับกับตอนที่ทดสอบเสียงทดสอบเสียงให้ดูนะครับ อ่าเราก็ไปดาวน์โหลดไอตัวแอป Open Camera มาได้นะครับใช้ Open Camera มาซึ่งผมก็เคยทำคลิปโหลดให้ดูแล้วนะครับ โหลดแอป Open Camera มาจากนั้นก็อ่าไปตั้งค่าไมโครโฟนให้เป็นเป็นเป็น external นะครับเป็นเป็นไมโครโฟนแบบ external นะครับ ก็จะใช้งานเสียงได้นะครับผมเหมือนตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ไอตัวเก่านะที่มันสามารถที่จะปรับระดับของเสียงรบกวนได้นะครับผมว่านี้ก็อยู่ที่ระดับเลเวลสองครับมีเสียงพัดลมเป่าที่พัดลม มีพัดลมเป่าที่โทรศัพท์อยู่ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็มีพัดลมเป่าอยู่ด้านทางด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วเสียงเสียงรบกวนเสียงรอบข้างอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันจะเป็นเสียงแบบแบบเสียงฮัมเสียงฮึมแบบเต็มไปหมดอ่ะเสียงรถมีเสียงรถที่วิ่งถนนอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยดีนะครับ ใช้งานได้ดีตัวเนี้ยผมว่าเสียงมันดีเหมือนกันนะ จากที่ทดลองเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูอะ เออมันเสียงดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกว่าตัดเสียงรบกวนหรือไม่ตัดก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมิวเสียงได้ข้อดีของการที่มันเลือกได้เนี่ย คือด้วยความที่ไมค์เสียงมันดีบางทีเราอยู่ในห้องที่มันเงียบๆนะครับบางอย่างบางทีหรือว่าไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดหรือว่าอยากจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรแบบเนี้ยเออที่มันแบบเสียงแกะกล่องเสียงอะไรที่มันอยากได้ยินเสียงแกะกล่องเสียงอะไรชัดๆแบบเนี้ยนะครับ เออมันมันก็เราก็เลือกแบบไม่ต้องตัดเสียงรบกวนไง เพื่อให้มันมันเก็บเสียงทั้งหมดได้ เต็มๆนะครับผมนี่คือข้อดีของการเลือกนะครับของการเลือกว่าตัดเสียงรบกวนหรือว่าไม่ตัดเสียงรบกวนก็ได้นะเออมันก็ดีแบบนี้นะพอมันไม่ต้องตัดเสียงรบกวนเนี่ยคุณภาพเสียงพูดของเรามันจะดีมากเลยนะครับเสียงมันจะครบทุกย่านเลยมันจะมีเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับครบเลยนะครับจะสังเกตลองฟังดูจะรู้นะครับผม อ่าโอเคใครสนใจก็ตามลิงก์ไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เอ็ม สิบหก ตัวนี้นะครับผมซื้อมาแบบไมโครโฟนสองตัวตัวรับหนึ่งตัวนะครับอยู่แค่ประมาณสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่คุณภาพเสียงดีเลยนะเออผมว่าคุ้มดีถ้าใครใช้กับโทรศัพท์ของตัวเองได้เลยเนี่ยสามารถที่ใช้กับกล้องหลักของโทรศัพท์ได้เลยนะครับก็ดีใจด้วยนะครับผมก็คุ้มไปเลยครับของผมก็ต้องใช้ Open Camera นะครับก็เดี๋ยวจะตามหาตัวที่มันสามารถใช้กับกล้องหลัก ของโทรศัพท์ผมอะก็ค้นหาไปเรื่อยจนกว่าจะเจอนะครับจะได้มาแนะนำให้กับทุกๆคนดูกันนะครับผม ใครใช้ Realme หก Pro หรือว่าตระกูล Oppo Realme นะครับ Redmi เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองผมจะลองของ Redmi ให้ดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ใครสนใจตามลิงก์ไปนะคุณภาพเสียงก็ฟังกันแล้วนะครับว่าเสียงมันดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ